ที่จังหวัดศรีสะเกษครับผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้ลุยตรวจสถานการณ์น้ำพร้อมรับมวลน้ำทะลักเข้าพื้นที่นะครับจากเหตุการณ์เขื่อนแตกที่จังหวัดมหาสารคามกำชับทุกภาคส่วนเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างเต็มที่ครับ ที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาหัวนาครับตำบลหนองแก้วอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษครับได้มีการลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำตลอดจนตรวจสอบปริมาณนะครับระดับน้ำในพื้นที่ลำน้ำมูลและกลำน้ำชีเพื่อเตรียมความพร้อมในการรองรับมวลน้ำที่จะเข้ามาในพื้นที่จากเหตุการณ์นะครับอ่างห้วยเชียงคำตำบลโนนลาสีอำเภอบรบือจังหวัดขออภัยครับอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามเกิดน้ำกัดเซาะถ้ำนบดินนะครับได้รับความเสียหายซึ่งอ่างเก็บน้ำดังกล่าวครับมีมวลน้ำปริมาณกว่า5ล้านลูกบาศก์เมตรและอาจส่งผลกระทบต่ออำเภอที่ติดลำน้ำมูลของจังหวัดศรีสะเกษกะประกอบไปด้วยอำเภอศิราราชอำเภอราศีสไลยอำเภอยางชุมน้อยอำเภอกันทรารมและกะลงพื้นที่ครับจุดเสี่ยงที่อาจจะได้รับผลกระทบในพื้นที่ตำบลท่ามอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษโดยมีนายพีรพงษ์ หมื่นพองหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษหัวหน้าส่วนราชการผู้แทนนะครับหน่วยงานเกี่ยวข้องร่วมลงพื้นที่ในเทื่อนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะครับเพิ่นได้บอกว่าได้ลงพื้นที่เพื่อติดตามสถานการณ์น้ำเขื่อนหัวนาและก็ติดตามมวลน้ำจากจังหวัดมหาสารคามซึ่งจากการวิเคราะห์นะครับเหตุให้ทราบว่าปริมาณน้ำจากอ่างห้วยเชียงคำจากมหาสารคามนะครับที่จะไหลเข้ามาในพื้นที่อาจส่งผลกระทบต่อจังหวัดศรีสะเกษแต่บ่มากนักเพราะระดับน้ำมูลในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษจะสามารถรองรับมวลน้ำที่จะเข้ามาได้ซึ่งเป็นการซักซ้อมการเตรียมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในห่วงขณะก่อนการเกิดภัยในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอและจังหวัดได้ดำเนินการสื่อสารเชื่อมโยงข้อมูลด้านน้ำด้านสภาพอากาศด้านป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่โดยตนนะครับได้ย้ำว่าหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องดำเนินงานด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย แบบมุ่งเป้านะครับและกำชับ4อำเภอที่จะได้รับผลกระทบจากมวลน้ำที่มาจากมหาสารคามเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างเต็มที่ในส่วนของประชาชนครับขอให้ติดตามข่าวสารและรับแจ้งนะครับเตือนจากทางหน่วยงานราชการทั้งจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอและจังหวัดเพื่อให้นะครับบ่เกิดความวิตกกังวลกับเหตุการณ์ดังกล่าวแต่เป็นการสร้างความตระหนักให้กับประชาชนโดยเฮานะครับสิใส่ข้อมูลนะครับมาบริหารจัดการสถานการณ์ในพื้นที่ซึ่งมั่นใจว่าหน่วยงานราชการทุกภาคส่วนจะร่วมมือร่วมใจการดูแลประชาชนอย่างดีและผ่านสถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยกันนั่นเองครับ